รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต อีซูซุ
สวัสดีค่ะสิริขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการยกนิ้วให้นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยกนิ้วให้กับเหล่าดาราและเซเลบที่นอกเหนือจากจะมือถือไมค์ไฟส่องหน้าแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังเป็นนักธุรกิจอีกด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ มีดาราหนุ่มหน้าตาน่ารักน่ากินนะคะ เขาชวนสิริให้มาหาเขา ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสิริมาเนี่ยนะคะ จากที่สิริสวยอยู่แล้วเนี่ยสิริจะสวยมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ คือคลีนิคเสริมความงามนั่นเองค่ะ และดาราหน้ามนคนนี้นะคะ เขารอเราอยู่แล้วที่ร้าน อย่างนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปพบกับเขากันเลยค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
โอ้โห
สวัสดีครับ
และเจ้าของร้านนะคะ Beauty Viva Clinic ก็คือคุณแมนการินสตายูนั่นเองนะคะ
ครับ
สุดหล่อของเราในวันนี้อุ้ยร้านสวยมากเลยดูสะอาดมากเลยค่ะไฮโซสุดๆเป็นยังไงมายังไงคะเนี่ยมาทำคลินิกเสริมความงามแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับผมก็คืออย่างนี้ครับ ก็เคยมี
ค่ะ
ตอนนั้นเรียนปริญญาโทนะครับแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเนี่ยทำไมแบบเป็นดาราเนี่ยปล่อยให้หน้าสะบอมได้ขนาดนี้สิวก็ขึ้นหน้าก็แบบมีปัญหาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ชายมันจำเป็นด้วยเหรอที่เราต้องดูแลผิวตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ผู้ชายต้องเป็นแมนหน้าเป็นรู
ใช่ครับเราไม่เห็นจะต้องจำเป็นเลยเพื่อนบอกว่ามันจำเป็นก็เลยพาผมไปที่คลินิกหนึ่งนะครับผมก็ไปดูแลโอ้ยแบบเดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้เลยเข้าไปในร้านนะผู้ชายนั่งกันเต็มเลยนะผู้หญิงเยอะมาก
อืม ค่ะ อืม อืม
ผมก็เลยสนใจเริ่มแบบมองเห็นธุรกิจนี้แล้วเราเรียนเศรษฐศาสตร์ด้วยแล้วก็จะมองถึงธุรกิจที่มีความเป็นไปได้ก็เลยสนใจที่จะทำ
ค่ะ อืม แล้วไม่กลัวหรอกทำจริงๆกระซิบหน่อยหนึ่งเนี่ยทำคลินิกเสริมความงามเนี่ยคนก็ไม่คิดเหมือนว่าเราแอบแมนเปล่าอะไรเงี้ย
อืม บ้าเหรอ
โอ้ยใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่คนที่ขายครีมเสริมความงามส่วนมากจะเป็น
<laughs> ครับ ครับ อืม
เธออย่างนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกครับว่าเราทำเพราะว่าเรามองเห็นความเป็นไปได้ทางธุรกิจมากกว่านะครับเราเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจมากชอบเรียนหนังสือชอบทำธุรกิจก็เลยสนใจมาทำ
ค่ะ อืม อืม
ไม่ได้มองว่าเราแบบเฮ้ยแบบเป็นคนดูแลตัวเองหรืออะไรอย่างนั้นแต่ว่า
ค่ะ ยืนและ
ผมเห็นเลยว่าธุรกิจนี้โตได้
ค่ะแล้วที่ตรงนี้เนี่ยเราก็ทราบว่าเป็นทำเลทองของธุรกิจที่
ครับ
ค่าเช่าอะไรเงี้ยจะต้องสนนราคาแพงมากสูงมากแน่ๆเลยอ่ะแล้วไม่กลัวตรงนั้นเหรอคะว่าเราจะขาดทุนเพราะตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับ จริงๆแล้วเรามาจับตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเรารู้ว่า target group ของเราเนี่ยก็คือกลุ่มคนทำงานนะครับที่เป็นสาวๆออฟฟิศทั้งหลายในละแวกนี้เนี่ยมีตึกเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับตอนช่วงเช้านะของวันเนี่ยผมว่าเดินกันเป็นมดเลยครับตรงนี้เราก็เลยมองเห็นแบบโอ้ยตลาดนี้น่าสนใจก็เลยมาเปิดคลินิกในตรงนี้
อืม ค่ะ อ่ะ
นะครับและอย่างหนึงคือที่ตรงนี้แพงแต่เราก็ต้องยอมสู้
อืม
นะครับประมาณนั้น
มองแพนไปเนี่ยเห็นมี Product ด้วยที่นี่ทำ Product ขายเองด้วยเหรอคะ
ครับที่นี่ก็ต้องมีการทำ Product ด้วยเพื่อรองรับกับลูกค้าอย่างเช่นเขามีปัญหาเรื่องสิว
ค่ะ อืม
ก็ต้องมีครีมหรือยาบำรุงหรือการรักษาของสิวด้วย
ค่ะ
ฝ้ารอยดำรอยแดงทุกอย่างหรือแม้แต่ตัวกันแดดหรือตัวบำรุงต่างๆนะครับก็ต้องมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะซีรินะคะจะมาจิกถามน้องแมนการินนะคะว่าดาราที่เขาดูสวยๆหล่อๆเนี่ยไม่ได้เป๊ะมาตั้งแต่เกิดหรอกค่ะทุกคนเนี่ยต้องผ่านมือหมอมาแล้วทั้งนั้นนะคะเท็จจริงยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะไปพบกับพี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินกับช่วงกูรูยกนิ้ว
กรณีของคุณแมนเนี่ยเขาฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักธุรกิจเขาอยากจะทำธุรกิจอันหนึ่ง แล้วเขาก็พยายามสำรวจตลาดว่าในตลาดเนี่ยความต้องการคืออะไรตรงนี้เนี่ยเป็นการเลือกธุรกิจตามความต้องการของตลาดเป็นตัวตั้งซึ่งเป็นทำให้ธุรกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าธุรกิจที่เราอยากทำโดยที่ตลาดไม่ได้มีความต้องการ
มาเร็วๆมาด่วนๆนะคะซีรีรอไม่ไหวแล้วจะต้องมาเสริมความงามนิดนึงนะคะกับ Beauty Viva ของน้องแมนการินสุดหล่อนะคะ
ครับ
ถามต่อนิดนึงก่อนหน้าที่ทำ Beauty Viva ทำอะไรมาก่อนคะ
ครับก่อนหน้าที่จะทำคลินิกเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับก็มีเล่นละครแล้วก็มีดูแลเรื่องของคลินิกเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นคลินิกแบรนด์อื่นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เสริมความงามเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็มาเปิดแบรนด์เองเพราะว่าคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราโตขึ้นนะครับ
อืม
เราก็น่าจะแบบมีความเป็นเจ้าของเหมือนกับเป็นมันเป็นความภูมิใจที่มันเป็นชื่อที่เราแบบคิดแล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบสร้างมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ อืม แล้วเมื่อกี้อย่างที่บอกมาว่าเนี่ยธุรกิจด้านเนี้ยใครๆก็เปิดมีดารานักแสดงอะไรเปิดกันหลายที่เลย
ครับ อืม
ของเราเนี่ยมีวิธีโปรโมทยังไงให้คนเนี่ยมาที่นี่
ครับวิธีโปรโมทนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งตัวเราเองเนี่ยเป็นศิลปินเป็นดาราอยู่แล้ว
คะ ค่ะ
เราก็อาจจะมีพี่ๆสื่อมวลชนหรือพี่ๆนักข่าวเนี่ยให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการลงโฆษณาให้บ้างหรือบางทีพูดถึงคลินิกของเราก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขานะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของการไปออกบูธนะครับตามพื้นที่ต่างๆอย่างของเราอยู่ที่สาทรเนี่ยเรารู้ว่าตรงนี้เป็นกลุ่มของคนทำงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าตึกออฟฟิศต่างๆเข้าไปแจกโบรชัวร์ไปให้เขาทดลองผลิตภัณฑ์ของเราหรือไป
อืม ค่ะ
แนะนำคอร์สการรักษาที่เป็นโปรโมชั่นเจ๋งๆที่ราคาไม่แพงและพวกเขาเอื้อมถึงได้
ค่ะ ค่ะแล้วความถี่บ่อยไหมคะที่เราจะไปออกบูธอย่างนั้นนะคะ
เป็น ก็อาจจะประมาณสัก ถ้าเป็นช่วงสัก2 เดือนครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ดูช่วงของโปรโมชั่นด้วยครับโปรโมชั่นนี้ใหม่ๆต้องการที่จะจับกลุ่มตลาดกลุ่มนี้ก็ต้องลุยแล้วต้องลง
อืม
ครับ
ยังไงก็เท่ากับว่าเราใช้แค่ความที่เราเป็นดารานักแสดงแล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนมาช่วยโปรโมทเนี่ยมันไม่พอใช่ไหมคะ
ครับ ครับไม่พอครับจริงๆเราต้องลงอีกหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กก็สำคัญครับ IG หรือFacebook
อืมค่ะ
หรือต่างๆพวกนี้ก็น่าสนใจเรื่องของเว็บไซต์ด้วยก็ต้องทำ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นแล้วก็ลงหนังสืออาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
ลงโปรโมชั่นบ้างลงซื้อ magazine บ้างเล็กๆน้อยๆก็ต้องทำ
ค่ะยังไงก็เชื่อว่าโปรโมชั่นเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะเป็นในเสริมด้าน marketing ของเราใช่ไหมคะ
โปรโมชั่นมีส่วนสำคัญครับเป็นตัว
ค่ะ
หนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเห็นแล้วแบบอุ้ยสนใจน่าสนใจนะตอนนี้โปรโมชั่นเขาเจ๋งเขาแรง
ค่ะ
อย่างล่าสุดตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ปีที่2ก็มีการเฉลิมฉลองครบ2ปีก็อาจจะมีเรื่องโปรโมชั่นแบบว่า
อืม ค่ะ
ซื้อ2ได้ถึง3อะไรประมาณนะครับซื้อ2คอร์สได้ถึง3คอร์สอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วเวลาถ้าเกิดลูกค้ามานั่งรอแล้ววีดบึ้มขึ้นมานี่เรามีวิธีรับมือกับลูกค้าเหล่านั้นยังไงคะ
ถ้าเกิดผมอยู่เองผมก็จะ entertain ครับอาจจะเต้นกังนำสไตล์ให้เขาดูเฮ้ย
ทำไมร้องเพลงอะคูเลเล่
<laughs> ก็อาจจะแบบว่าพูดคุยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะแบบมีส่วนลดหรือว่าแถมอะไรกันว่ากันไป
เหรอ ค่ะ อืม อุ๊ยถ้าเกิด
นะแต่ไม่ค่อยเจองั้นนะเพราะว่าเราค่อนข้างจะวางระบบกันดี
เหรอ ค่ะแต่กลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้ามาขอแถมนั้นแล้วเราให้เราไม่ขาดทุนแย่เหรอคะเนี่ย
ครับ เราก็ต้องดูตามความเหมาะสมและความจำเป็นครับก็ต้องโทรถามแพทก่อนแพทไหวไหมเราจะพอให้เขาได้ไหมต้องถามน้องเกลว่าได้ไหมคือต้องคุยกับทุกคน
ค่ะ เออเนาะ
ถ้าเขาบอกว่าโอเคไหวก็โอเคให้กันไป
เนาะเพราะถ้าเราไม่ปรึกษาถ้าเกิดเราไปตัดสินใจคนเดียวเดี๋ยวกลายเป็นว่ามีเรื่องปัญหาทะเลาะกันเองขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
ครับ หรือบางทีแบบว่าทำทรีทเมนต์โอเคพี่เดี๋ยวทำให้นะแล้วเดี๋ยวเราแบบว่าเพิ่มแบบปริมาณแบบทรีทเมนต์แบบแรงๆเด็ดๆให้ปริมาณเพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ยก็คือแบบต้องเป็นการต่อรองพูดคุยกันไป
อืม ค่ะ ค่ะแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบมีพลาดบ้างแหละ
นะครับ ครับ
นะรู้ว่าที่นี่อาจจะไม่พลาดแต่ว่ามีแผน
อืม
ที่จะป้องกันยังไงคะเพราะบางทีแบบสมมตินะฉีดโบท็อก
อืม
ฉีดตรงนี้ผิดไปองศาหนึ่งเนี่ยตาตกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ
ทำยังไงอะคะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือวิธีการแรกก็คือเราต้องหาคุณหมอที่มีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
เราต้องมีการ ทดสอบเองต้องลองเอง
อืม ค่ะ
อย่างครีมหรือยาทุกตัวของคลีนิคนะครับ ลองกันจนหน้าเยิน
อืม
หมายถึงว่าเราก่อนจะได้ยามาสักตัวหนึ่งเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
ลองหลายๆแหล่งวัตถุดิบ
อืม
ว่าตัวนี้ดีไหมปริมาณใส่ไปเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะกับหน้า
ค่ะ
ต้องทดสอบกันเยอะมากครับ
อืม
จนได้ออกมาตัวหนึ่ง
อืม
หรือแบบอย่างโบท็อกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาหรือเราฉีดฟิลเลอร์ไปหรือร้อยไหมไปมีปัญหาปั๊บเนี่ยเราจะตามติดลูกค้าเลยครับจะดูแล
ค่ะ
take care เขาแล้วก็มีแบบปัญหาอะไรเราจะดูแลอย่างพิเศษเลยทุกอย่างจะเป็นอย่าง
อืม งั้นก็มั่นใจได้ว่าบิ้วตี้
ครับ
วีว่าเนี่ยมีคุณหมอที่ไว้ใจได้แหละมีฝีมือผลิตภัณฑ์ก็เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพเพราะลองกันจนแบบว่า
ครับ ครับ ใช่ครับต้องลองกันจนแบบ
หนังหน้าหุ้นส่วนนี่เต็มที่ไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็สบายใจตรงนั้นได้
สุดๆครับ ใช่ครับ แล้วก็อย่างหนึงคือเรื่องของพนักงานก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่า
ค่ะ
พนักงานเนี่ยถ้าเกิดเราได้พนักงานที่ดีมีฝีมือก็ถือว่าเราก็โชคดีครับของผมเนี่ยจะมีเทพสิวครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เป็นยังไงคะ
เทพสิวคือว่าเคยเห็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าเข้าทรงไหมครับที่วิ่งแล้วเอาธงปักตามหลุมหลุมศพอะหลุมหากระดูกอะ
อ่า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 
ของผมประมาณแบบว่าหน้าเนี่ยมาสดๆแบบเนี้ย
ค่ะ
มองไม่ออกเลยว่ามีสิวแต่พอให้เทพสิวผมเห็นนะโหกดมาเต็มมือเลยครับ
สามารถพิจารณาได้เลยใช่ไหมว่าตรงองศานี้ของหนังหน้ามีสิวอะไรชนิดนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องของสิวต้องกดหมดนะครับแล้วต้องไม่อักเสบแล้วต้องไม่มีรอยแผลเป็นแล้วต้องไม่เป็นหลุมผมจะต้องแบบคัดในเรื่องของสิวให้อย่างแบบเจ๋งเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แล้วเทพสิวนี่เขาเป็นมือเอก
มือเอก
ไม่กลัวว่าจะแบบพออยู่มาสักพักหนึ่งเนี่ย
อ่ะ ครับ
โดนขโมยตัวเหรอคะปัญหาเนี้ยมีบ้างไหมโดนขโมย
อันนี้ อันนี้เนี่ยอันเนี้ยคือผมอยู่กันมาแบบนานมากนะครับโดยแบบผูกพันกันมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็
สตาฟ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหาหรือกลัวเรื่องตรงนี้และอย่างหนึ่งคือเราก็ดูแลพี่ๆทุกคนดีอย่างที่คลินิกเนี่ยเราจะดูกันเหมือนเป็นพี่น้องด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะหรืออะไรพูดคุยกันได้หมด
ข่าวล่ามาด่วนมากนะคะ บอกมาว่าสาวหน้าบาน หน้าใหญ่ หน้าโหนก สามารถเลียวเล็กเป็นเข็มประหนึ่งว่าสาวเกาหลีได้นี่จริงหรือเปล่ายังไงนี่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามีคำตอบแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราไปพบกับพี่เมฆนะคะ เกรียงไกรกาญจนโภคินกับช่วงกูรูยกนิ้ว
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเรามักจะใจไม่ถึงก็เลยต้องหาเพื่อนถ้าเป็นภาษานั้นก็คือกระจายความเสี่ยงซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็มีหลายๆคนเคยพูดกันเสมอว่าอย่าทำธุรกิจ กับเพื่อน กับญาติเพราะเดี๋ยวจะทะเลาะกันถามว่าทำไมถึงจะทะเลาะกันความสนิทสนมเราจะเริ่มกันแบบไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรก็ทำกันแบบง่ายๆแต่วันหนึ่งเมื่อธุรกิจทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยไอ้ความง่ายๆแบบเนี้ยความที่ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์แบบนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เริ่มจากความรู้สึกดีๆก็จะเริ่มไม่ค่อยดีเอ๊ะทำไมคนนู้นทำมากคนนี้ทำน้อยอย่างแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือตั้งกฎเกณฑ์กันเลยว่าใครคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุด ใครทำอะไรหน้าที่แบบไหนผลตอบแทนเป็นยังไงเอาให้ชัดเสมือนว่าเขาไม่ใช่ญาติพี่น้องกันเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเคี่ยวแต่จริงๆแล้วเนี่ยระยะยาวเนี่ยจะดีแน่ๆแล้วจะไม่ทะเลาะกัน
มาต่อกับรายการยกนิ้วให้นะคะ ซึ่งเรายังอยู่กับน้องแมนการินกับ บิ้วตี้ วีว่า นะคะ ถามนิดนึงจากเมื่อกี้
ครับ
สาวๆที่หน้าบานหน้าอวบหน้าใหญ่เนี่ยทำยังไงคะถึงจะมีใบหน้าเรียวเล็กแบบชนิดแค่ฝ่ามือเดียวได้
อืม ครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้ยินคุณหมอพูดมานะครับคุณหมอจะต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของหน้าที่เราแบบว่าค่อนข้างจะใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อหรือว่าของกระดูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของกระดูกเนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องของการแบบโอ้โหมีการใส่กระดูกกันเลยทีเดียวเป็นเรื่องศัลยกรรมกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าที่คลีนิคเราเนี่ยจะไม่มีเรื่องศัลยกรรม
นิดนึงใช่ไหมเลื่อยออก ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องมาดูเรื่องของกล้ามเนื้อถ้าเกิดมีปัญหาที่กล้ามเนื้อปั๊บเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของโบท็อกก็ได้นะครับหรือว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ตัวทรีทเมนต์บางตัวที่สามารถยกกระชับหน้าได้อย่างแบบ โอ้โหแบบอย่างดีเลยอะครับอย่างแบบบางทีหน้าใหญ่ๆหรือเรามีแก้มเยอะปั๊บเนี่ยยกขึ้นไปหมดเลยจะทำให้แบบว่าหน้าเราไม่หย่อนคล้อยนะครับ
ค่ะ อืม โอ้โห
ครับหรือบางทีถ้าเกิดตรงนี้เรามีแบบเนื้อเยอะๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการฉีดลดไขมันกล้ามเนื้อ
ค่ะ ถ้าเราเป็นสาวแก้มยุ้ยนี่สามารถเอาลงได้ด้วยเลยเหรอคะ
ฉีดลด ครับผม ก็อาจจะเป็นการลดกล้ามลดเขาเรียกว่าลดอาจจะเป็นลดแก้มก่อน
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับลดแก้มปลาทองก่อน นะครับให้เล็กลงนะครับถ้าเกิดแบบว่ากรามใหญ่ปั๊บเนี่ยลดด้วยโบท็อกซ์ครับ
อืม โอ้โหวิวัฒนาการสมัยนี้นี่มันเลิศ
ครับ ครับแล้วอาจจะมีเรื่องของการร้อยไหมเข้าไปช่วยเรื่องการยกกระชับได้อีกอย่างหนึ่งด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าออกมาถึงปุ๊บจากหน้าใหญ่ไซส์นี้ลงมาเหลือเท่านี้สวยงามได้เลยนะคะที่
ครับ ครับ
Beauty Viva แล้วเมื่อกี้นี่นะคะดูโอ้โหในระหว่างที่สัมภาษณ์ไปก็เพลินมากกับหน้าของน้องแมน
ครับ ครับ ครับ
น้องแมนได้ใช้บริการที่นี่เองด้วยตนด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นเหมือนหนูทดลองครับเวลาที่มีเครื่องมือใหม่ๆนะครับที่สมมุติว่าแพทก็บอกแมนตัวนี้น่าสนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
แมนเอาหน้าไปลองให้หน่อยดิผมก็ต้องเป็นผมเนี่ยแหละครับที่เอาหน้าไปลอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ เวลาที่เราเหนื่อยจากการทำงานอยากจะมาทำทรีทเมนต์เนี่ยเราก็ต้องมาทำที่คลีนิกนะครับหลับได้กรนได้เต็มที่เพราะเป็นที่ของเรานะครับและอย่างนึงคือถ้าเกิดเป็นเรื่องของโบท็อกเนี่ยก็อาจจะมีบ้างเป็นเรื่องปกติที่ตอนนี้เขาทำกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เนอะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ฉีดเนาะแล้วมีคนเคยบอกมาว่าเนี่ยไปฉีดโบท็อกมาคุณหมอห้ามก้มหน้าทำไมอะคะพอทราบไหมอะ
ใช่ครับ
มันจะไหลเหรอหรือยังไง
ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะกลัวไหลหรือเปล่าเหมือนแบบว่าเราฉีดมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ให้ห้ามนอนแนวราบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับเพราะว่ามันจะแบบว่าไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกไงครับ
เออเออใช่ใช่ใช่ห้ามนอนแนวราบ
มันจะทำให้มีการเคลื่อนย้ายไหลไปตามไม่ได้อยู่ตรงที่ที่หมอฉีดก็ได้อันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจของผมนะครับแต่จริงๆแล้วต้องมาหาคุณหมอคุณหมอจะรู้ลึกกว่าตัวเองผมก็รู้แบบว่าเบื้องต้นแค่นั้นเอง
แล้วมันก็จะไม่อยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ซึ่งที่นี่คุณหมอมาวันไหนนะคะขออีกทีนึง
คุณหมอก็จะมีวันพุธนะครับมีวันศุกร์มีวันเสาร์อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะก็คืออยู่ทั้งวัน
ครับทั้งวันครับ
อืมแล้วเครื่องมือที่ไปเอามาใช้เนี่ยค่ะไปเป็นเครื่องมือของในประเทศหรือว่าไป import มา
เครื่องมือของเราจะเป็นเครื่องมือแบบ Import เข้ามาครับ จะมีของอเมริกาครับ
โหไฮโซ
ใช่ครับ จะเป็นเครื่องมือเลเซอร์ของอเมริกาที่ผ่านการรับรองจาก
ค่ะ
FDA ด้วยนะครับ
ค่ะ
เราต้องแบบต้องใช้เครื่องมือที่ดีครับหนึ่งคือเราเป็นดาราเป็นศิลปินอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เรามีการชวนเพื่อนมาทำเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
การันตีหนังหน้าเราให้เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยเครื่องมือมันดีจริงนะ
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างจะมั่นใจในคุณภาพของเครื่องมือด้วย
ค่ะ
อย่างเครื่องมือในการรักษาสิวก็ค่อนข้างจะแพงด้วยครับเป็นเรื่อง
เนี่ยสิ
โหค่อนข้างจะดีครับของที่คลินิกเครื่องมือดี
แล้วอย่างนี้ถ้าเราใช้เครื่องมือดีลงทุนสูง
อืม
แล้วเราจะเอากำไรมาจากไหนจ๊ะน้องแมนจ๊ะ
คือของผมเนี่ยไม่ได้ต้องการกำไรที่กอบโกยอะไรเยอะแยะมากมายขอแบบพออยู่ได้ไปเรื่อยๆแล้วขอแบบกำไรเล็กน้อยแล้วก็ต้องการลูกค้าแบบเรื่อยๆดีกว่า
ค่ะ
ใช้อย่างนั้นดีกว่าครับ
โอ้ ดูเธอช่างเป็นนักบุญมากๆเลยอ่ะ
ครับก็อยากให้แบบว่าทุกคนหน้าใสครับเพราะทุกคนหน้าใสก็มีความสุขและอยากให้ทุกคนเนี่ยสวยใสกันอย่างแบบด้วยในราคาที่เอื้อมถึงด้วย
ค่ะ อืมที่นี่เนี่ยคอร์สอะไรที่เป็นตัวเด็ดเลยชิ้นเด็ดที่แบบว่าอยากจะแนะนำให้ลูกค้าได้ซื้อกัน
ไม่ต้องแพง ของผมอาจจะเป็นเรื่องของการรักษาสิวนะครับก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Acne Light การรักษาสิวด้วยเครื่องฉายแสงที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพ
อืม ค่ะ
และสิวจะหายคือสิวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยหายหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงคือเครื่องมือเลเซอร์นะครับกำจัดขนเรื่องของการทำให้รูขุมขนกระชับเรื่องของทำผิวขาวทุกอย่างค่อนข้างจะได้จากเครื่องมือเลเซอร์ที่ค่อนข้างจะเด่นอยู่2ตัวที่เด่นมาก
อืม อืมแล้วแพงไหมคะสนนราคา
อืม ราคาไม่สูงครับราคาถือว่าถูกและตอนนี้ยิ่งมีโปรโมชั่นซื้อ2คอร์สแถม1คอร์สด้วย
ค่ะ โหก็คุ้มเหมือนกันนะเพราะว่าคอร์สพวกนี้นี่ก็เป็นหลักหมื่นอยู่นะ
ก็ได้3เลย ก็ไม่ถึงหมื่นด้วยครับ
ใช่ไหมคะ อุ้ยถามจริง
จริงๆครับ
เฮ้ยอันนี้ราคาดีมาก
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลเซอร์ต้องคุยกันดูว่าเราทำเลเซอร์ใน
ค่ะ
step ไหนบ้างก็อาจต้องมีราคาหลักหมื่นบ้างครับก็อาจจะมีแตะๆกันไป
อืม อุ้ยราคาดีค่ะ
แต่ราคาไม่สูงราคาไม่สูง
ราคาดีค่ะคุณผู้ชมซีริยืนยันเพราะซีริเคยซื้อคอร์สมาแต่ว่าพวกหน้าใสแล้วก็
ครับ อืม
ลดแบบแผลเป็นจากสิวอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นแบบ ครึ่งแสนนะค่อนไปเกือบแสนเลยทีเดียว
อืม อันนั้นก็อาจจะแบบเป็นราคาที่สูงนะครับ
ค่ะแต่ที่นี่ราคาย่อมเยาวดีนะคะ
ย่อมเยาแล้วก็ คุณภาพโอเคครับ
โอ้โหกำลังจะบอกว่าธุรกิจอันนี้แบบว่าเหมือนช่วยให้ลูกค้าได้สวยงามในราคาประหยัดนะคะแล้วก็เหมือนอ๋อเธอดูเป็นเทพมาก
ครับ คือแบบ คือเหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าบางคนเนี่ยเขาเข้ามาหาเรานะครับเขาก็เครียดพอละกับความแบบหน้าสะบอมมา
ๆอืม ค่ะ ค่ะ
สิวเอยมีรอยย่นนู่นนี่นั่นดำหมองคล้ำเหมือนโดนของอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ค่ะ
อยากช่วยอะครับให้เขาแบบ
ค่ะ
โอเคดีขึ้น
ค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดเราทำให้เขา happy มีความสุขผมว่าเป็นการบอกต่อที่ค่อนข้างจะแบบยั่งยืนกว่ามันเป็น marketing ที่ยั่งยืนมากกว่า
ค่ะโอ้โหนะคะคุณแมนการินนี่นะคะนอกเหนือจากจะเป็นนักธุรกิจแล้วนะคะจิตใจยังงามประหนึ่งกับว่าเป็นนักบุญนะคะซีริคงต้องขอยกนิ้วให้นะคะคุณแมนการินนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆและช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินนะคะกับช่วงกูรูยกนิ้ว
ครับ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
การทำธุรกิจเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจ ไซส์ไหนก็ตามใหญ่เล็กหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนึงที่สำคัญมากก็คือการโปรโมทธุรกิจของเรา อย่างกรณีของคุณแมนเนี่ยทุกๆวันศุกร์เขาจะเดินสายไปตาม office building ต่างๆเพื่อไปโปรโมทธุรกิจของเขา ซึ่งถามบอกว่า เขาต้องออกแรงโปรโมทขนาดนี้เลยเหรอก็ต้องบอกว่าการตลาดเป็นเรื่องสำคัญมากเราทำแล้วไม่มีใครรู้ ไม่มีประโยชน์ อาศัยเหนื่อยออกแรงเองก็ประหยัดด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยอย่างมากที่คุณแมนเนี่ยยังคงยืนตรงนี้แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือกลับไปว่า กลับไปที่ตัวบริการกับสินค้าของเราว่า เมื่อเขาเข้าไปถึงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้จริงหรือเปล่าซึ่งตรงนี้คำตอบอยู่ที่คนเข้ามาใช้บริการคนที่เข้ามาใช้สินค้าของเรา
รักจังเลยอะค่ะพี่เมฆค่ะอย่างนี้นะคะคงต้องรบกวนให้พี่เมฆเนี่ยมาแนะนำเราบ่อยๆแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณน้องแมนการินมากๆเลยนะคะที่ทำให้พี่สิริเนี่ยรู้สึกว่าสวยเลิศเชิดหยิ่งขึ้นมาได้นิดๆหน่อยๆขึ้นมานะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ต้องขอบคุณจริงๆค่ะและสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมสิริเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยกนิ้วให้กับนักธุรกิจดาราท่านไหนก็ต้องติดตามกันให้ดีนะคะทาง
ยินดีครับ
Modern Night TV นะคะทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2:15 น.ค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วสิริอยากจะไปเสริมสวยมากเพื่อที่จะให้ออร่าได้จับแบบปิ๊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 บเต็มไปหมดเลย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ไปเลยค่ะเร็วๆค่ะ